วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Lords Mobile นะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่องการอัพชุดเกราะนะครับ จากสีส้มให้เป็นการตีบวกอัพเวลไปถึงเวล 15 นะครับ ตัวเกมมันได้เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ว่าสามารถอัพได้ถึงเวล 15 คือตันเลยนะครับ แล้วมันก็เพิ่มสถานะต่างๆ stat ต่างๆนะครับของเกราะนั้นๆ มันทำให้เกราะนั้นโกงขึ้นนะครับ มันสามารถแยกได้นะครับ เหมือนตัวอย่างที่ผมให้ดูมันมีดาวใช่ไหมครับ2อัน มันแยกอัพกันได้นะครับ แล้วก็ค่าสถานะก็มีสูง นะครับ เหมือนตัวอย่างภาพแต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะครับ ที่มันสามารถจะอัพเลื่อนเวลได้นะครับ เหมือนเรามีชุดเกราะขึ้นเป็นระดับส้มใช่ไหมครับ เหมือนในภาพเราจะอัพบางอันมันอัพไม่ได้นะครับ มันขึ้นว่าตันเลยนะครับ มันแล้วแต่อันนะครับ บางอันก็อัพได้นะครับ ถึงเวล 15 ผมขอออกตัวก่อนนะครับ ข้อมูลทั้งหมดอาจจะไม่ถูกต้อง 100% นะครับ แล้วอาจจะอธิบายไม่หมดนะครับ เช่นเกราะมันจะมีบวกค่าสถานะของอัญมณีนะครับถ้าท่านผู้ชมมีเกราะถึงเวลส้มใช่ไหมครับ จากนั้นมันจะตีบวกเพิ่มไปถึงเลเวล 15 สูงสุดของในเกมนะครับ การอัพเลเวลของชุดเกราะในภาพจะเห็นชุดเกราะนะว่ามันมีตีบวก 14 ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีผสมปะปายไอเนี้ย buff มันแบบม้ากับลาบนะครับ buff มันประมาณสายละ120นะครับ120ขึ้น ยกเว้นธนูนะครับธนูมันต่ำประมาณ 30 หรือ 40 ประมาณนั้นนะครับ เรามาพูดวิธีการอัพกันนะครับ ว่ามันหาของมาจากไหน ไอ้พวกที่ว่ามันแลกของมันจะเป็นของขวัญให้เราแลกใช่ไหมครับ มาเหมือนตามภาพว่าแลกตอนนี้เราก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกว่าเลือกเป็นอะไร ส่วนผมจะเลือกไอ้พวกที่ว่าอัพปราสาทชิ้นส่วนของแชมเปี้ยนนะครับ มันยังมีอีกหลายกิจกรรมนะครับ ลองไปทำดูนะ เพราะมันมาบ่อยๆ มันมาเรื่อยๆ แล้วมันก็มีแจกด้วยนะครับ เวลาเหมือนเซิร์ฟเวอร์ปิดอ่ะมันจะมาแจก แต่ท่านผู้ชมไม่อยากรอแบบกิจกรรมพวกนี้ท่านผู้ชมก็สามารถเติมได้นะครับ แต่ราคาอาจจะสูงไปหน่อย หวังว่าสักวันผมน่าจะมีชุดเกราะแบบนี้บ้างนะครับ ยกเว้นแชมเปี้ยนคงไม่มีหวัง <laughs>